สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวนะคะ วิกผมแท้ของร้าน VERYWIGS นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอ Full Silk บริเวณด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นงานผมแท้ทอ Full Silk นะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบไหนก็คือเป็นหนังศรีษะเสมือนจริงเต็มบริเวณด้านหน้านะคะ นี่ แหวกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเต็มบริเวณที่เห็นเป็นสีอ่อนๆนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังศรีษะเสมือนจริงทั้งหมดนะคะ เพราะตัวนี้จะเนียนมากนะคะ เนียนแล้วก็ปังมากๆเลยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวผมยาวนะคะ ความยาวของเขานะคะ วัดจากกลางศีรษะจนถึงปลายนะคะ อยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันยาวประมาณไหนนะคะ ก็ลองใช้สายวัดนะคะ วัดจากกลางศีรษะของเรานะคะ ลงมา 21 นิ้วก็จะรู้ว่ามันจะยาวประมาณไหน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีแบบเชฟหน้าหรือว่าความยาวของคอไม่เท่ากันนะคะ ก็ จะวัดตามแม่ค้าคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ เอาชัวร์ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะ อันดับแรกเลยสาวๆผมยาวนะคะ ควรเก็บผมด้วยเน็ตเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสาวที่อยู่ในหมวดผู้ป่วยหรือว่าเพิ่งบวชเสร็จ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตเก็บผมก็ได้ค่ะ อันดับที่2นะคะ คือปรับตัวปรับระดับให้เรียบร้อยนะคะ เขาจะอยู่ตรงท้ายทอยวิกนะคะ เป็นช่องๆแล้วก็มีตะขอให้เกี่ยว ปรับให้มันพอดีกับขนาดศีรษะของเรานะคะ เวลาใส่แล้วมันจะสวยเป็นเชฟค่ะ อันดับที่3นะคะ ก็สวมลงไปเลยค่ะ สวมเสร็จ มันก็อาจจะยังไม่สวยในทันทีนะคะ เราต้องไปเซ็ตผมต่อนะคะ ก็หลังจากสวมนะคะ ก็จับหาจอนวิกนะคะ ให้ตรงกับจอนของเราแบบนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อให้ position นะคะ มันอยู่ในตรงถูกที่แล้วมันทำให้ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ ดูเป๊ะยิ่งขึ้น จากนั้นแม่ค้าก็จะหวีผมนะคะ หวีเซ็ตทรง ทำให้ดูแบบง่ายง่ายต่อการหนีบต่อหรือว่าไดต่อยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าเอาไรผมออกให้หมดก่อนนะ การใช้หวีมันจะง่ายแบบนี้แหละค่ะ เอาไรผมอะไรเงี้ย เก็บรายละเอียดมันจะง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นี่ เก็บรายละเอียดข้างหน้าให้ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราใส่มาแล้วมันจะสวยเลยนะ มันต้องผ่านการเซตผมหวีผมก่อนนะ แต่ถ้าใครที่แบบทำบ่อยๆนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จออกจากบ้านได้เลย นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือจริงๆก็สวยแล้วนะ แต่แม่ค้าจะมาหนีบให้ดูก่อนนะคะ แม่ค้าเปิดแล้วนะ ผมแท้ 100% สามารถหนีบได้นะคะ เวลาหนีบนะคะ ก็จะไม่ละลายไม่ขาดไม่ร่วงนะคะ สามารถหนีบเป็นทรงได้ ไม่ว่าจะเป็นทรงตรงทรงงุ้มหรือว่าเป็นทรงลอนนะคะ หนีบได้หมดเลย หรือลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ชอบวิธีการหนีบนะคะ ก็ไปไดผมได้นะคะ คือสามารถทำได้ตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ นี่ค่ะ หนังศีรษะเสมือนจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แม่ค้าไดให้มันอยู่แสกซ้าย ซึ่งลูกค้าสามารถไปไดเปลี่ยนแสกได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะ จะแหวกบริเวณไหนนะคะ ก็จะเจอหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ บริเวณด้านหน้าทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน option ให้ลูกค้าสามารถไปแต่งแสกเองได้ หรือว่าถ้าใครที่ชอบแบบแสกกลางก็ไปไดแสกกลางได้ ใครที่หน้าสวยเมื่อแสกขวาก็ไปไดแสกขวาได้นะคะ ค่ะความยาวนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสับแม่ค้าเองนะตัวแม่ค้าเองจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากเอาชัวร์นะคะ ก็ไปวัดได้นะคะว่า 21 นิ้วมันอยู่บริเวณประมาณไหนประมาณนี้นะคะค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อ VERYWIGS มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ